เมื่อได้แฟนดี มีรักเดียว ไม่ให้ใครเกี่ยว กันกลาง หัวใจไม่ว่างรักเหมวัด ไม่เคยวาดใจ วัน เรารักกันแน่น แนบผนึก เรารักกันแน่น แนบผนึก ไม่เคยจะนึก แนงนาย คงไม่มอง มนไม่ เพราะ รักเราไม่ ยึดมัน กับเหมวัด ยอมถวายชีวิต รักเขาชั่ว นิดนิรันดร์
ถวายบังคมไหมคะฟ้าหญิง
ถวายบังคมเพคะฟ้าหญิง
เจริญสุขเถอะ
อุ้ยตาย
เราจะบอกไว้ซะก่อนนะ
ทำไมเพคะ
ถ้าหากแม้นว่ามีคนอื่นอยู่ปุ่นปะปนแล้วก็เจ้าจะทำกิริยาอย่างนี้กับเราไม่ได้
อุ้ยตายตายองค์หญิงเพคะรับรองหม่อมฉันน่ะปิดบังอย่างมิดชิดว่าแต่หล่อนนะสิจะเผยคนอื่นเขารู้
โอ๊ ยสำหรับฉันนะนะฉันไม่มีการเปิดเผยแน่นอนเลยย่ะ
โดยเฉพาะ เหมวัตฉันเองก็ไม่อยากให้รู้ว่าสุรัตน์วดีนะเป็นใคร
เพคะหม่อมฉันรับรองจะปิดให้เหนียวแน่นเลยหล่อนต้องระวังตัวให้ดีล่ะอย่าเผลอปากบอกพี่เป่าของเราล่ะ
รับรองนะไม่ต้องห่วง
ฟ้าหญิงอะเขามีความรัก
ไม่ใช่เวทีว่าจะล้ม
ใช
เออ่
เหมือนเราเลย
อย่าปีปากนะ
เอ้ยพระองค์ไม่ต้องห่วงหรอก
อย่าพูดถึงสิ
เหมวัดหล่อสู้พี่เป่าเราไม่ได้
ใช่
อ้าว
อ้าว
ว้ายใครมาเป่านกหวีดแถวนี้ อุ้ยตายพี่เป่าขา
นี่
นี่ออกจากยามแล้วเหรอคะ
พี่เห็นเพราะว่า
นี่ฉันฉันฉันมีเรื่องจะบอกเธอ
อะไรคะ
มีเรื่อง
ฉันจะกลับเมืองแล้วเอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ฉันฉันจะกลับอ่าจะไปซื้อขนมเบื้องแล้ว
อะไร อะไร
อ๋
เออฟังไว้ให้ดีนะฉันจะเตือนอะไรสักอย่าง
อ หืม ทำไมเหรอ
เจ้าตัวใหญ่สายสวาดอย่าเกลี้ยวกราด น้องๆฮะ
เฮ้ย
นี่ไม่ใช่ดาวลูกไก่ไม่ต้อง
แน่
ฮะ
ไม่ต้อง
ไม่ใช่ดาวลูกไก่เหรอ
ไม่ใช่ โอ้พี่เปา
เห็นเธอตัวใหญ่จัง
แหมพี่ก็อะไรก็ไม่รู้ก็เวลาพี่นอนนะพี่จะได้ไม่ต้องใช้ฟูกไง
นี่ ไม่ต้องใช้เหรอ
ไม่ต้อง
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ยุคประหยัดจ้า
อ๋อเอาอย่างนี้
เราไปลากันข้างในเถอะ
นี่อยู่อยู่ตรงนี้ให้เขาคุยกันบ้างเราเราไม่เกี่ยวปะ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 
ชอบตรงที่พี่พี่เปาไปทำ ดำถาวรมาจากไหน
ปากไม่ค่อยดี
สุรบดี คือวันนี้เนี่ย พี่มหาสุรบดี
หารูปร่างอย่างเรายังมีคนแย่งอีกนี่เฮ้ย
พี่จะมาลาสุรบดีน่ะ
ยิ่งพลางหน้าเดี๋ยวคนเขาจำหน้าได้
กลับเมืองจ้ะ
เป็นหนี้เขา
กลับเมือง
ฮะ
เออ
กลับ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 
เฮ้ย
ก็คือ
กลับไหนนะกลับกลับ
เฮ้ย กลับกลับ
เมืองอะไร
กลับไหนเนี่ยจะกลับไหนเนี่ยจะกลับไหนเนี่ย
เมือง
จะกลับ
พูด
เมืองเพชรจ้ะเมืองเพชร
ตรงเด็ก
อ๋อ
อ๋อบ้านเขาอยู่เพชร
นี่ฟ้าหญิงเพคะรีบกลับวังเถอะ
เฮ้ย
ตายแล้ว
หวังอะไร
เฮ้ยวังมะนาว
อ๋อมันต้องผ่านมันต้องผ่านอ๋อผ่านวังมะนาวก่อนที่ไปเพชร
จ้านี่เธอเนี่ย
สุรบดีก็
ปากเนี่ย
เรียนวิชาเสร็จแล้วก็หวังว่าจะกลับบ้านเช่นเดียวกัน
สุรบดี ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหน แต่สัญญาใจทั้งสามข้อ เขามากินที่ไหนเราจะกินที่นั่น แม้นอนไหนนอนที่นั่น และถ้าแม้นตายที่ไหน สองเราจะตายที่นั่นอย่าลืมนะ
อืม
สามคำนี้ สัญญา สุรบดีจะไม่ลืม
ก่อนจะจาก ขอฝากใจ เข้ามา ใกล้ๆน้องแก้ว หัวใจพี่น้อง ไม่แน่แนว ไม่คลาดแคล้ว เสื่อมค่า
แม้จะไกลกัน ไม่ใช่ขวางกัน ไม่เริ่มคำสั่น อย่าไว้
ไม่ลืมหรอก
จะรักพี่ ไม่เปลี่ยนใจ จงจำเอาไว้ พี่จ๋า
สัญญาใจ สามข้อ พี่จะไม่ขอ ลืมเลือน
อย่าลืมนะ
จะจำไว้เตือนสติของตน แม่ยาในมนประมา ถึงพี่จะรัก แสนรัก วันนี้ต้องหัก ใจลา
เราต้องมีโอกาสได้พบกัน
ไปเถอะ
เปล่า
ฟ้าหญิง
อย่าลืมสัญญานะ
น้องหญิงน้องไปรีบเรารีบไปเถอะไป หายใจไม่ออก
ชีวิตของกัน หง่อยเหงา ฉันคอยเจ้าบ่าวเหมือนบ้า ช่างเออช่างแง แลหา ไม่เห็นเขามา ละห้อย ไม่พบพัก หายพ้น ทิ้งให้ อีกคนเฝ้าคอย อกแทบจะแตกตายสิแล้ว กันนิกาดูสิจะไม่น่าจะเป็นไปอย่างนี้ เราเป็นกษัตริย์แท้ๆมีพระคู่มั่น ก็ไม่มายอมมาแต่งงานจนกระทั่งเราต้องเดินทางมาจากเมืองด่านสู่สารวินเพื่อต้องการพบหน้ากับเหมวัตซึ่งเป็นพระคู่มั่นของเราแต่ผลสุดท้ายมันก็ผิดคาดอย่างเคย มาถึงตั้งเจ็ดวันแปดวันก็ยังไม่เคยจะเห็นหน้าเหมวัตสิริโฉมจะงดงามสักปานใดก็ไม่เคยจะรู้ใครเป็นกันใครจะทนได้บ้างถึงยังไงยังไงนะกันไม่ยอมหรอกวันนี้จะเสด็จกลับมาจะไปรอที่หน้าท้องพระโรง เสด็จมาถึงปุ๊บจะต้องแต่งปั๊บจะไม่รอเวลาอีกต่อไปแล้ว เออ ร้อนใจ กันนิกาเออ เออไอ อยากเห็นหน้าแหกมาวัด พาคู่มานะเออ เออ ใจสั่นรัว